ครับพี่น้องครับ มาต่อกันคลิปสองครับพี่น้องครับผม มาลุ้นกันคลิปสองครับคลิปแรกอะได้ไปหนึ่งแต้มครับพี่น้องเนาะ ได้ ปลาสลิดหนึ่งแต้มครับพี่น้องครับ มาต่อกันคลิปสองครับพี่น้องครับ นี่แหละครับ ถ้าลุ้นกันคลิปสองครับพี่น้องครับผม มาลุ้นกันคลิปสองนะพี่น้องเด้อ ลุ้นกันคลิปสองครับพี่น้องครับ ไกลครับพี่น้องครับ เห็นว่าชัดครับพี่น้องครับผม ขึ้นบ้างๆครับพี่น้องเห็นว่าชัดครับ โดนครับพี่น้องโดนครับ โดนมาน้องครับ โดนครับพี่น้อง นะครับ โดนครับโดนครับโดนโดนครับ ปลาสลิดครับ ปลาสลิดครับพี่น้องครับ เกาะเกาะต้นบัวครับพี่น้องครับ เกาะต้นบัวครับ โดนครับโดน นี่ครับแต้มที่สองครับพี่น้องครับ แต้มที่สองครับพี่น้องครับผม ครับ แต้มที่สองครับพี่น้องครับ ปลาสลิดครับใส่งามๆครับพี่น้อง ใส่งามๆเลยครับพี่น้องครับผม แต้มที่สองครับพี่น้อง นี่ครับใส่ใส่งามๆครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับ กำลังงามเลยครับพี่น้องปลาสลิดครับ แต้มที่สองครับพี่น้องครับ ขอบปางครับพี่น้องครับ นี่ครับ ใส่งามๆครับ เกาะใบบัวครับพี่น้องครับ ใส่สวยๆครับ ชัดครับ นี่ครับพี่น้องครับ ปลาสลิดครับพี่น้องครับผม หกสปานครับพี่น้องครับ ใส่สวยๆครับ ลูกดอกซีมินครับพี่น้องครับผมใส่ ดอกซีมินครับพี่น้องครับ เรียบร้อยครับพดเรียบร้อยครับนี่ครับ แต้มที่สองครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับผม ใส่สวยๆครับ ปลาสลิด นี่ครับพี่น้องครับ ใส่สวยๆครับ แต้มที่สองครับ ติดปลาครับพี่น้องครับ แต้มที่สองครับพี่น้องครับผม ลูกดอกสีมินครับพี่น้องครับใส่ครับ แต้มที่สองครับ แต้มที่สองเป็นของผม นะครับ ปลาคอครับพี่น้องผมท่านขึ้นปืนครับ ปลาคอครับใส่กำลังงามๆครับพี่น้องครับผมบด นี่นะครับมากับปืน ช่างคิวครับพี่น้องครับ อ่าทิ้งลูกดอกไว้ใช้หน่อยเมื่อกี้ ทิ้งแตะลงไปเมื่อกี้ ถึงกับออกไปเลยครับพี่น้องครับ <coughs> นี่ครับ ปืนช่างคิวครับพี่น้อง กำคอครับพี่น้องครับ ปืนช่างคิวเด้อพี่น้องเด้อช่างคิวอุบลครับพี่น้องครับ กำคอครับผมว่าจะสั่งเอาอีกบอกหนึ่งอยู่ครับบ่ได้เอากำคอครับ เราส่งมือสอดครับ นี่ครับ ครับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แหละครับพี่น้องครับผม ไว้ต่อกันคลิปต่อไปครับพี่น้องครับผมคลิปนี้สวัสดีครับ